สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทดสอบเสียง ระหว่างไมค์ Blue Yeti แล้วก็ Logitech G เจ็ดสามสาม นะครับว่าเสียงแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับผมเสียงที่ฟังในขณะนี้เป็นเสียงจากไมค์ Blue Yeti นะครับ เสียงต่อไปก็จะเป็นเสียงจาก G เจ็ดสามสาม นะครับ เสียงที่ได้ยินในขณะนี้ก็คือไมโครโฟนจาก Logitech G เจ็ดสามสาม นะครับ เสียงก็จะค่อนข้างแตกต่างกันมากเลยทีเดียวนะครับ มาดูราคากันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นขอเปลี่ยน ไมค์เป็น Blue Yeti ก่อนนะครับ อันนี้คือเป็นราคาไมโครโฟน Blue Yeti นะครับ ราคาประมาณ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นอยู่แต่ละช่วงนะครับ โปรโมชั่นด้วย แล้วแต่เว็บด้วยนะครับ อันนี้เป็นหูฟัง Logitech G เจ็ดสามสาม นะครับ ราคา สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วแต่โปรโมชั่นด้วยนะครับผม อันนี้คือราคาเต็มนะครับผม สามารถลดได้มากกว่านี้นะครับ แต่ละตัว ถ้าจะซื้อไมค์มาสตรีมนะครับผม ผมแนะนำเป็นไมค์ Blue Yeti นะครับผม เสียงชัดเจนกว่า คนฟังก็จะลื่นหูกว่านะครับผม ส่วน Logitech G เจ็ดสามสาม นะครับผม ไม่แนะนำนะครับผม ไม่แนะนำให้มาสตรีมเลยนะครับผม เพราะว่าเสียงมันจะอู้อี้แล้วก็เบามากนะครับ อ่า ส่วนตัวผมจะใช้ไมค์ Blue Yeti ในการสตรีมนะครับผม แล้วก็คุย Discord นะครับ ส่วน G เจ็ดสามสาม เนี่ยครับผม ผมใช้แค่ฟังอย่างเดียวนะผมฟัง Discord แล้วก็ฟังเกมในมือถือนะครับ หากใครมีคำถามใดๆนะครับผม หรือว่าอยากให้ทดสอบเสียง G เจ็ดสามสาม หรือว่า Blue Yeti เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ